สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อครับน้องที่เข้ามารับชมในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผม มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ากบน้อยก็ อ่าหลังจากที่กบน้อยสิกลับบ้านเนาะครับเนาะ อ่าเพราะว่ากบน้อยก็ได้ไปเฮ็ดงานมาพี่น้อง ครับเนาะ อ่านี่ก็เป็นรถไถนะครับเนาะ อ่าที่กบน้อย อ่ากำลังทำงานแล้วนะครับไปปั่นอ่าหญ้ามื้อนี้เนาะ อากาศก็ กำลังค่ำๆพี่น้องนะครับ ส่วนแรงๆที่เขาบ้านนะครับ มาพ่อสวนหมักแตงโมพี่น้อง ก็เป็นสวนหมักแตงโมเม็ดนะครับเนาะ หมักแตงโม อาที่กบหน่อยเคยมาเก็บนะครับเนาะครั้งที่แล้วนะครับ อ่าเป็นหมักแตงโมเม็ดเด้อพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับ โอ้นะครับเนาะ หน่วยหน่อยพี่น้อง นะครับเนาะ อ่าเป็นหมักแตงโมที่เขาเจ้า ปลูกขายเม็ดเก็บเม็ดเด้อพี่น้องเนาะหน่วยน้อยนี่นะครับ นี่ครับ นี่ แตงโมนะครับ เขาจะเอาไปสีเม็ดมันพี่น้องเนาะ เจ้าสีเม็ดมันนะครับเอาเม็ดไปขายครับ เขาจะเอาไปกินเนื้อมันนะครับเนาะ อู้หน่วยหน่วยใหญ่พี่น้องเนาะแบบใหญ่เลยมัน หน่วยใหญ่ๆเลย กบหน่อยก็เอาไปกินเพื่อนเนาะ มันก็ อ่าบ่ค่อยแซ่บหรอกพี่น้องนะครับ มัน มันบ่หวานเนาะบ่ค่อยหวานนะครับ เพราะเขาจะขายเม็ดมัน พี่น้องมาดูฟังนี่ครับผม น้องมันก็คือสวนเดียวกันนั่นแหละครับเนี่ย นะครับ ฝั่งนี้มีหมากเต็มเลยพี่น้องเนาะ ส่วนฝั่งนี้เขาเจ้าสีแล้วครับเนี่ย มันดูการสีเขาเจ้าครับเนี่ย โอ้เสียดายเนาะ ก็หน่อยเสียดายบ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาถ่ายวิธีการสีเขาเจ้านะครับเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวของหล่องรอยเปลือกมันครับผมเนี่ย นี่ครับ โอ้เจ้าสี ผมหน่อยก็บ่เคยเห็นเนาะ ก็อยากจะเห็นด้วยกันพี่น้องวิธีการเขาเจ้าสีอย่างไรเนาะ นี่ครับ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศตอนแรงๆน้ำกันครับผม มีการ สีบักแตงโมครับผม นี่แหละครับ มันเป็นคลองเนาะ แตงโมแตงโม หลองรอยกันนั่นนี่เขา นะครับฝั่งนี้ก็ แตงโมเนาะ โอ้เป็นยังพี่น้องเดี๋ยวโอกาสดีๆก็หน่อยจะมาจอบเบิ่ง ว่าเขาเจามาเก็บว่าเขาเจาไปงานตอนไหนเนาะ ว่าเขาเจามาสีอยู่ตอนไหนนะครับ อืม นี่ครับ แตงโม มันหน่วยหน่อยนึงนี่ครับพี่น้อง ผมหน่อยจะพาให้เบิ่งครับผม ผมหน่อยจะพาเนาะ เนี่ยพาลูก อู้ลูกนี่คือเป็นแต่เสียบสิเก็บไปกินบ่ายนะ ก้มหน่อยจำเลยว่าก้มหน่อยเก็บ อ่ามันจะมีสองแบบเนาะ อ่าแบบที่ว่าหน่วยสีดำๆนะครับหน่วยดำๆแบบนี้นะครับ มันจะ มันจะแบบ มันมันจะสีสีเหลืองๆครับสีขาวๆเนาะแต่คือสีน้อยสีขาวจังซี่มันจะสุกสีแดงครับผม เดี๋ยวผมหน่อยจะมาลองดูครับผมว่ามันจะเป็นคือยังเคยเก็บไปบ่ครับเนาะ บ่ตอนเก็บไปทีแรก คือคลิปที่ผมถ่ายเบิ่งตอนเนาะครับเนาะผู้ใดจะเบิ่งว่าครับ หน่วยลายๆสีสีดำมันเป็นมันจะ สีขาวสีเหลืองนะครับแต่มันสุกเด้ มันสุกอยู่นะครับเนาะแต่ไอ้เนื้อเป็นสีเหลืองๆนะครับ โอเคมาดูกันเอาหน่วยนี้ก่อน อึบ อึบ เงียบกับบ่เข้า ได้ปะได้ปะ ได้ไหม นี่ครับอึบ ว้าว พี่น้อง สุกอยู่สุกอยู่ มาดูหน่วยนี่ มาดูแดงดู อืมแดงเป็นยังไงมัน ดูสีขาว ดูสีขาวก่อน เอ๊ะ ดูกัน จะสุกแดงไหม แดงไหมโอ้ ลองดู ปาดนะครับ มึงเม็ดนะครับเม็ดนี่ ออกสีมันสมเนาะ มึงหน่วยหน่อยมึงเนี่ย หน่วยหน่อยทั้งกำปั้นนะครับมันจะสูบบัวมันสีมีในบ่ มาดูกัน อืมสุกบ่มีในบ่ มาดูกัน แตงโมใน โอ้สุกดีขนาดนี้นู่น หน่วยหน่อยก็สุกดีแท้ อ่าโถโอเค น่าอยากร้ายพี่น้อง โอ้ นี่นะครับ มียังหรอครับมื้อนี้เนาะ หลังจากสิกลับบ้านนะครับขี่รถกลับผ่านนะครับ รถกลับบ้านนะครับมันก็เลยผ่านสวนแตงโมนะครับ ถ่ายพี่น้องเมืองกันนะครับ มือใดโอกาสดีพี่น้องเนี่ยผมหน่อยจะมาถ่ายเบิ่งตอนเขาเจ้าเฮ็ดงานเนาะตอนเขาเจ้าสีบะเขือนะครับ โอ้ยบอกผิดอีกแล้วสีแตงโมมาสีบะเขือนะครับ นี่คือต้นนี้พี่น้องเนี่ย ต้นนี้ยังเนี่ยครับเนี่ยมันเป็นหญ้าชนิดหนึ่งของอิสราเอลเนาะ แต่ว่ามันสามารถดีดตัวได้พี่น้อง มาดูจะดีดยังไงครับดีดไหม บ่ดีดเนาะ แสดงว่าบ่ดีดบ่สุก นั่นแหละ มันดีดเม็ดเนาะพี่น้องหญ้าเนี่ย ย่างเข้าไปดีด โอเคพี่น้องเอ้ยกบหน่อยก็จะได้เข้าบ้านแล้วครับ ได้เวลาแล้วนะครับ มันมียังหนังมากนะครับวันนี้ ระหว่างทางการเดินทางกลับบ้านเฉยๆนะครับ พอสวนแตงโมนะครับก็มาเก็บให้พี่น้อง มาดูนำกันนะครับบรรยากาศนะครับ ผมหน่อยจะเก็บเอาพี่น้องเนี่ย ผมหน่อยจะเอาไปกินเนาะ อ่าหน่วยหน่วยใหญ่กว่าหมู เอาหน่วยใหญ่เราอีกกลับบ้านเนี่ย หน่วยใหญ่กลับบ้านมา อ๋อนี่แหละครับบรรยากาศนะครับผม ตอนแรงๆสวนแตงโมครับผม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์นี้ก็มันจะ รู้สึกเงียบๆแน่เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาจะ เลิกงานกันแล้วพี่งานกันแล้วครับผม โอ้ยคุณมันจะแบกเอาเนาะ จะแบกแตงโมโอ้พี่ครับ แตงโม เอาไป กินเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ กิน อาหารว่างเนาะ ว่างตอนเรากินข้าวหายังกินเอา ใส่รถไทย เอาอีกไหมนะ อีกไหมนะวันนี้เอาหน่อยนี่ เอาไว้นี่พี่น้อง อืมมาอีกแล้ว มันส่งไงกับหมู โอ้ ดัง ปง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 เหมือนแบบ มันเน่าเนี่ย โอเคพอ ตามนี้นะครับ สิไปแล้วครับพี่น้องสิกลับบ้านแล้วจะขับรถไถกลับบ้านแล้ว <sighs> โอเคนะครับพี่น้องเนาะ อากบหน่อยก็กำลังสิเดินทางเข้าบ้านนะครับผมในเวลา อ่ารีดน้ำงัวตอนแรกๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้วิ่งมากๆครับผมเนาะ พาพี่น้อง เก็บบรรยากาศตอนแรกๆให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับผมนี่แหละครับ ตอนนี้หกโมงสิบนาทีแล้วพี่น้อง กบหน่อยก็จะกลับบ้านไปรีดน้ำวัวแล้วนะครับ อันนี้ก็ เห็นสวน แวะให้พี่น้องชมเหมือนกันครับผมเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวกันยังแห้งอยู่ได้พี่น้องเนี่ยเนาะหกโมงแรงกว่าเนี่ยนะครับ โอเคครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามา รับชมในช่องกรมน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะพี่น้องเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับผม สวัสดีครับ